สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ channel ลองดูซี่ by ป้าโฉ channel ที่จะนำพาทุกคนไปสู่ความสนุกความฟินกับ Series และภาพยนตร์เกาหลีหลากหลายแนวที่ไม่ควรพลาด รวมไปถึงการอัปเดตแวดวง Series เรื่องใหม่ที่จะทำให้คุณไม่ตกเทรนด์ค่ะ วันนี้มาพบกับ Series เรื่องใหม่ประจำเดือนเมษายนเป็นเรื่องที่ หก กันแล้วนะคะ ใครที่ชื่นชอบ Series สายโหดของช่อง OCN ถึงเวลาของคุณแล้วล่ะค่ะ แล้วจะยิ่งฟินขึ้นไปอีกถ้าหากคุณเป็นแฟนคลับตัวยงของพระเอกหนุ่มคนนี้อีจุนฮยอกนั่นเองค่ะ เขาจะมารับบทเป็นนักแสดงนำของ Series เรื่องนี้ด้วย ว่าแต่จะเป็นเรื่องอะไรแนวไหนนั้นไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะเลสซี่ Series เรื่องนี้มีชื่อว่า Dark Hole แนวของเรื่องคือ Action Sci-Fi ลึกลับและระทึกขวัญค่ะ แนวถนัดของช่องนี้เขาเลย ก่อนอื่นเราไปฟังเรื่องย่อกันก่อนนะคะ เรื่องมีอยู่ว่านางเอกเป็นตำรวจสายสืบที่ประจำการอยู่ที่ภูมิภาคโซล ปัจจุบันเธอแต่งงานแล้วและใช้ชีวิตอย่างปกติสุขทั่วไป อยู่มาวันหนึ่งชีวิตของเธอต้องพบกับความหายนะ เมื่อเธอได้รับสายโทรศัพท์สายหนึ่ง โดยคนที่ติดต่อเข้ามานั้นเป็นฆาตกรที่ฆ่าสามีของเธอ เขายังบอกกับเธออีกว่าถ้าอยากที่จะจับเขาให้เธอเดินทางไปยังเมืองมูจิชิ เธอจึงตัดสินใจไปตามคำบอกของฆาตกร ที่เมืองแห่งนี้เองมีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้น เมื่อมีกลุ่มควันสีดำลึกลับลอยปกคลุมอยู่ทั่วเมือง มันส่งผลให้ประชาชนในเมืองที่สูดดมควันดำลึกลับนี้เข้าไป กลายเป็นสัตว์ประหลาดเกือบทั้งหมด เธอจึงตกอยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉิน ทั้งการเอาชีวิตรอดจากเหล่าสัตว์ประหลาด และยังต้องตามจับตัวฆาตกรที่ฆ่าสามีเธอให้ได้ ที่เมืองแห่งนี้เองเธอได้พบกับพระเอก เขาเป็นประชาชนของเมืองนี้ที่ยังไม่กลายร่างเป็นสัตว์ประหลาด โดยทั้งเขาและเธอได้ร่วมมือกันฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆนี้ไปให้ได้ สุดท้ายแล้วนางเอกจะสามารถตามจับฆาตกรรายนี้ได้หรือไม่ พวกเขาทั้งสองคนจะเอาชีวิตรอดจากเหตุการณ์ประหลาดนี้ไปได้อย่างไร และอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้เมืองมูจิชิถูกปกคลุมไปด้วยกลุ่มควันลึกลับสีดำ ร่วมไปพิสูจน์ความจริงกับพวกเขาได้ใน Series เลยค่ะ สำหรับนักแสดงนำของ Series เรื่องนี้นะคะ คนที่หนึ่งค่ะ คิมอกบิน รับบทนางเอกของเรื่อง ตำรวจสายสืบหญิงที่สามีของเธอถูกฆาตกรรายหนึ่งฆ่าตาย แล้วได้โทรศัพท์เข้ามาหาเธอ บอกให้เธอไปตามจับเขาที่เมืองมูจิชิ และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของความหายนะทั้งหมดในชีวิตของเธอที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ผลงานที่ผ่านมาของเธอคือ Series เรื่อง Arthdal Chronicles Part หนึ่งถึงสาม ในปี สองพันสิบเก้า ผลงาน Series เรื่องล่าสุด เธอเป็นหนึ่งในทีมนักแสดงนำของเรื่อง ร่วมแสดงกับนักแสดงมากฝีมือหลายท่าน อาทิ ซงจุงกี ชางดงกอน คิมจีวอน เป็นต้นนะคะ Series Original for Netflix ที่ทุนสร้างมหาศาลและได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในปีนั้นค่ะ คนที่สองนะคะ อีจุนฮยอก รับบทพระเอกของเรื่อง อดีตเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ลาออกจากราชการด้วยเหตุการณ์เข้าใจผิดบางอย่าง แต่ตัวเขาเองกลับภาคภูมิใจในช่วงเวลาที่เคยปฏิบัติหน้าที่ เขาเป็นประชาชนของเมืองมูจิชิ หนึ่งในผู้รอดจากการกลายร่างเป็นสัตว์ประหลาด หลังจากเกิดปรากฏการณ์กลุ่มควันลึกลับสีดำปกคลุมไปทั่วเมือง เขาได้พบกับนางเอกและร่วมมือกันเอาชีวิตรอดจากสถานการณ์ฉุกเฉินนี้ ผลงานที่ผ่านมาของเขาคือ Series เรื่อง Stranger ซีซั่นหนึ่งและสอง ในปี สองพันสิบเจ็ด และ สองพันยี่สิบ ผลงาน Series เรื่องล่าสุด เขารับบทเป็นหนึ่งในทีมนักแสดงนำของเรื่อง ร่วมแสดงกับพระเอกโชซึงอู นางเอกแพดูนา และนักแสดงมากฝีมืออีกหลายท่าน เป็น Series ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในปี สองพันสิบเจ็ด จนส่งผลให้มีซีซั่นที่สองตามมาในปี สองพันยี่สิบ มีเรื่องราวเกี่ยวกับการทุจริตในวงการตำรวจและอัยการค่ะ Series เรื่องนี้เป็นผลงานเรื่องที่ ห้า ของโปรเจกต์ โอ ซี เอ็น Dramatic Cinema ถือว่ามีพล็อตที่ไม่แปลกใหม่เลยซะทีเดียว แต่มีโครงเรื่องที่ซับซ้อนมากเรื่องหนึ่งเลยก็ว่าได้ค่ะ สำหรับพระเอกของเราอีจุนฮยอกนั้น ผลงาน Series เรื่องนี้ถือว่าเป็นนักแสดงนำหลักครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับช่อง โอ ซี เอ็น อีกด้วยเราแฟน Series จะได้รับอรรถรสในการชมหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการสืบหาความจริงและการตามจับตัวฆาตกรที่ฆ่าสามีของนางเอก การเอาชีวิตรอดจากภัยพิบัติเหนือธรรมชาติที่เกิดขึ้นกับผู้คนในเมืองมูจิชิ ความลุ้นระทึกในทุกช่วงที่ Series นำมาเสิร์ฟให้ รวมถึงซีนแอคชั่นต่างๆ อารมณ์ ความรู้สึกของตัวละคร ความเห็นแก่ตัว กลิ่นอายพวกนี้จะกลับมาให้เราได้สัมผัสค่ะ อัดแน่นอยู่ภายใน สิบสอง อี พี เราไม่ได้พักกันแน่นอน Series เรื่องนี้กำกับโดยคิมบงจู ผลงานที่ผ่านมาของเขาคือภาพยนตร์เรื่อง The Phone นอกจากนี้ยังถือว่าเป็นผลงานการกำกับ Series เป็นเรื่องแรกของเขาอีกด้วย และเขียนบท Series โดยชองอีโด โดยผลงานที่ผ่านมาของเขาคือบทจาก Series เรื่อง Save Me ในปี สองพันสิบเจ็ด และ Stranger from Hell นรกคือคนอื่นในปี สองพันสิบเก้า แค่นี้เราก็รับรู้ถึงความโหดแล้วล่ะค่ะ โชคชะตาอันแสนโหดร้ายของนางเอกที่นำพาเธอเข้าสู่วังวนแห่งเหตุการณ์อันน่าสะพรึงกลัวในเมืองมูจิชิ เธอจะสามารถเอาชีวิตรอดจากสถานการณ์นี้ได้หรือไม่ สุดท้ายจุดจบของเรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไร ไปรับชมกันได้ทุกวันศุกร์และเสาร์ทางช่อง โอ ซี เอ็น On Air อี พี หนึ่ง ในวันที่ สามสิบ เมษายนที่จะถึงนี้ มีทั้งสิ้น สิบสอง อี พี ต่อจากเรื่อง Times นอกจากนี้เรายังสามารถรับชมย้อนหลังได้ทางแอปพลิเคชัน Viu และ iQIYI อีกด้วยค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของ อี พี นี้แล้วนะคะ ถ้าดู Series จบแล้วไม่รู้จะดูเรื่องไหนต่อ อย่าลืม Channel ลองดูซี่ by Pacho นะคะ คัดสรร Series ดีๆส่งถึงมือคุณและอัปเดตซีรี่ย์เกาหลีใหม่ๆให้ทุกคนไม่ตกเทรนด์ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่ง กรุงกริงกรุงกริงด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชม การกดติดตามและคอมเมนต์นะคะ สำหรับใครที่มีข้อมูลเกี่ยวกับ Series อยากจะแชร์อยากจะบอกต่อมาเม้นคุยกันกับป้าใต้ล่างได้เลยค่ะ วันนี้ป้าขอลาไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ